คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเพราะใช้พลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญยังเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราก้าวไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำค่ะ ดังนั้นกลุ่มปตท.จึงได้เดินหน้าพัฒนาธุรกิจที่มุ่งเทรนด์หลักที่สำคัญของโลก2ด้านคือ Go Green และ Go Electric ด้วยการขยายการลงทุนธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าของกลุ่มปตท.ให้ครอบคลุมในทุกมิติเพื่อรองรับจำนวนผู้ใช้รถ EV เพื่อขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คุณผู้ชมคะรถ EV จะไม่เป็นเพียงภาพของอนาคตเท่านั้นแต่รถ EV จะเป็นอนาคตอันใกล้ที่เราสามารถเข้าถึงได้ส่วนธุรกิจด้านยานยนต์ EV ที่กลุ่มปตท.ทำนั้นจะมีอะไรบ้างติดตามกันได้ในตอนหน้านะคะ